ต่อธนภพตอบความสัมพันธ์แอฟ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสาย strong ที่ทั้งสวยหวาน และเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างจริงๆค่ะสำหรับสาวแอฟทักษอร ที่ตั้งแต่เลิกรากับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ไป สาวแอฟก็หันไปโฟกัสกับงานและลูกสาวแทน จนทำเอาแฟนๆต่างพากันลุ้นเชียร์ให้สาวแอฟนั้น เปิดใจรับหนุ่มๆคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจเลยค่ะ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทางเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดจะออกมาเมาส์ว่าดาราสาวลูกหนึ่งกำลัง in love กับหนุ่มคนใหม่ แถมหนุ่มคนนี้ยังหล่อโปรไฟล์ดีด้วย ซึ่งหลายคนต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า อาจจะเป็นสาวแอฟก็เป็นได้ โดยเจ๊มอยเผยว่าหนุ่มโปรไฟล์ดีคนนี้เขาแอบปลื้มแม่มานานแล้วล่ะค่ะ และครอบครัวเขารู้จักกันมานาน ก็แอบเชียร์แหละ คิดว่าบทเรียนความรักครั้งเก่าของแต่ละคน จะทำให้ทั้งคู่เรียนรู้และนำมาปรับใช้ ดูแลกันและกันได้ดี เป็นความลงตัวที่แบบเออเอาอยู่ ผู้ชายรวย ฉลาดเก่ง ส่วนผู้หญิงก็ดูเจ้าหญิงอะแม่ และหนุ่มโปรไฟล์ก็เลิศนะคะ อย่าฟ้องหนูนะ เพราะหนูเชียร์อยู่ เชื่อว่าถ้าเปิดตัวก็ไม่เสียหาย เพราะคนรักเยอะ และงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มตี๋ธนพล และหนุ่มต่อธนภพ ถูกจับตามองทันที ซึ่งล่าสุดหนุ่มต่อได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้หลังถูกโยงเป็นหนุ่มปริศนาว่า เชื่อว่าแฟนๆทุกคนรู้อยู่แล้ว ผมไม่ใช่หนุ่มคนนั้นหรอก แต่บอกได้เลยว่าพี่แอฟเป็นพี่สาวที่น่ารักสำหรับผมมาก และคอย support ผมทุกอย่าง และผมจะเป็นน้องชายที่พร้อม support พี่เขาเหมือนกัน ส่วนเรื่องส่วนตัว ถ้าพี่แอฟอยากบอกก็คงบอกเอง เราให้เกียรติเขา แค่อยากจะบอกว่าเราพร้อมยินดีกับทุกก้าวที่พี่เขาจะก้าวไป ถือโอกาสยินดีล่วงหน้า ถ้ามันจะเป็นข่าวดีของพี่แอฟ ฟังคำตอบของหนุ่มต่อแล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าหนุ่มต่อนั้นเป็นน้องชายที่น่ารัก และพร้อมที่จะยืนเคียงข้างพี่สาวคนนี้เสมอ สรุปว่าไม่ใช่หนุ่มต่อค่ะ